แล้วก็รายงานแจ้งเราไปว่ามานี่อัตราการงอกเป็นไงเวลาเพาะเมล็ดไปปลูกรับสายพันธุ์เพี้ยนไม่เพี้ยน แล้วเราอยากให้เอาตัวเนี้ยทดลองทำเมล็ดพันธุ์ในกลุ่มแปลงแรกที่เราว่าที่เราบอกเมื่อกี้ บอกท่านไปนะนะ ผมส่งมาทั้งหมดยี่สิบรายการนะ รายการแรกคือกระเจี๊ยบเขียว
อยู่นั่น
นี่ใช่ไหม นี่นี่กระเจี๊ยบเขียว อันนี้ก็เป็นหมื่นต้นนะ เฉพาะได้เป็นหมื่นต้น รายการที่สองมะเขือเปราะเจ้าพระยา
อืม
อันนี้ก็ ประมาณสี่ห้าพันต้น รายการที่สามก็คือมะเขือยาว นี่ก็เหมือนกันประมาณสี่ห้าพันต้นนะ อันที่สี่ก็คือถั่วฝักยาวสีม่วงสิรินธรเบอร์หนึ่งนี่ที่อยู่นี่
อ่าเริ่มค่ะ
เนี่ยโอ้ยอันนี้เป็นหมื่นเมล็ด ได้เป็นหมื่นต้นนะ อันที่ห้าก็คือบวบเหลี่ยม
อืม
ให้ให้รับน้ำหนักได้สามตัน
อบจช่วยกำหนดแล้วก่อนเป็นการช่างอะนะ มันเล็กยื่นไปอ่ะถ้าท่านจะประทับแล้วก็ท่านจะปล่อย เป็นไม้แผ่น
ครับ ถ้าตรงข้าวนั่นก็ใช้แม่ที่ต้องมีก็ได้
มีราว
มีราวกันตก
มีราวกันตก สูงขึ้นมาสักเมตร เจ็ดสิบเจ็ดสิบขอจะ มีโชคหรือจำหน่ายอะไรก็แล้วแต่ของของกำลังพลตำรวจ ทั้งหมดนะ
อารมณ์
คนคนละส่วนกันนะอันนี้ปลูกผักเพื่อกินนี่ปลูกผักเพื่อทำทดลองทำเมล็ดพันธุ์เดี๋ยวต่อไปเราจะได้ทำเมล็ดพันธุ์ให้กับตำรวจภูธรจังหวัดลำปาง ไม้ไผ่ไม้ไผ่ของ ไม้ไผ่ของของ ตั้ง